คุณเคยได้ยินตำนานบ้านต้องสาปที่ไม่มีใครหนีรอดไปได้หรือไม่ บ้านที่ทิ้งร้างบ้านหลังนี้ไม่มีวันตาย ทุกคนที่ก้าวเข้าไปจะถูกกลืนหายไปตลอดกาลและคืนนี้ผมจะเล่าเรื่องจริงของบ้านมะลิคำสาปให้คุณฟัง แต่ขอบอกไว้ก่อนยิ่งฟังยิ่งขนลุก เรื่องนี้เต็มไปด้วยเงาลึกลับกลิ่นดอกมะลิที่ไม่มีวันหายและความจริงที่คุณอาจไม่อยากรู้ และถ้าคุณกล้าพออยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนัทและแม่ของเขา เมื่อคำสาปเก่ากลับมาไล่ล่าอีกครั้ง ฟังให้จบครับเพราะตอนจบพลิกล็อกสุดๆ เปลวไฟถ้าคุณชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าอยากฟังเรื่องแนวไหนอีก หรือคุณเคยเจอเรื่องหลอนๆแบบนี้บ้างไหม พร้อมหรือยังที่จะฟังเรื่องที่อาจทำให้คุณไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวคืนนี้ ไปฟังพร้อมกันเลยครับ ผู้คนบอกว่าถ้าได้ยินเสียงกระซิบในความเงียบจงอย่าหันไปมอง เพราะบางสิ่งที่อยู่ตรงนั้นคือสิ่งที่คุณมองไม่เห็น เสียงฝนโปรยปรายลงบนถนนคอนกรีตกลางซอยเล็กๆย่านพระรามสองรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆแล่นผ่านไปทิ้งไอฝนจางๆไว้เบื้องหลัง ในบ้านไม้สองชั้นหลังเก่าแสงไฟสลัวส่องออกมาจากหน้าต่างผ้าม่านสีซีดไหวเบาๆราวกับมีใครบางคนอยู่ด้านในทั้งที่บ้านหลังนี้ไม่มีใครอาศัยอยู่มานานหลายปี นัทเด็กหนุ่มวัยยี่สิบสะพายกระเป๋าเดินทางเก่าโทรมหยุดยืนหน้าบ้านหลังนั้นเขาเพิ่งกลับจากเชียงใหม่หลังจากแม่เสียชีวิตกระทันหัน เสียงคนแก่ในตลาดเตือนเขาเสมอ บ้านนั้นอย่าเข้าไปลูก มันมีของ แต่นัทไม่มีที่ไปนั่นคือบ้านของแม่ ประตูไม้ส่งเสียงเอียดเมื่อเขาผลักเข้าไปกลิ่นอับผสมกลิ่นไม้เก่าโชยมา ในห้องรับแขกรูปถ่ายเก่าๆของครอบครัววางอยู่เต็มไปหมดใบหน้าของแม่ในวัยสาวยิ้มอย่างมีความสุขข้างๆคือชายคนหนึ่งที่นัทไม่เคยรู้จัก เขาเอื้อมมือไปแตะรูปนั้นอยู่ๆไฟทั้งบ้านก็ดับวูบลง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู กลับมาแล้วเหรอ หัวใจนัทเต้นแรงเขาหันขวับไปไม่มีใคร หน้าต่างเปิดออกเองลมพัดม่านสีซีดปลิวไหว เขาพยายามบอกตัวเองว่าเป็นเรื่องบังเอิญแต่ในคืนนั้นเขาเริ่มฝันซ้ำๆในฝันเขาเห็นชายคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าขาดุ่งริ่งยืนอยู่ปลายเตียงใบหน้าซีดขาวตาโบลึกแต่มีรอยยิ้มที่น่าขนลุก ทุกครั้งที่เขาตื่นเขากลับพบรอยเท้าเปียกน้ำอยู่ในบ้านทั้งที่ฝนหยุดตกไปนานแล้ว เพื่อนบ้านเริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตให้เขาฟัง เมื่อยี่สิบปีก่อนบ้านหลังนี้เคยมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่กับหญิงสาวเขารักเธอมาก แต่แล้วเธอกลับทิ้งเขาไปเขาทนไม่ได้ผูกคอตายอยู่ในบ้านนี้ศพของเขาไม่มีใครพบจนเน่าเปื่อย ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าอยู่ นัทไม่เชื่อเรื่องผีแต่เขากลับเริ่มเห็นเงาคนผ่านกระจกเห็นประตูเปิดเองเห็นเก้าอี้โยกไหวเองในยามค่ำคืน คืนหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่หน้ากระจก เขาเห็นเงาชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเขาในกระจก แต่เมื่อหันกลับไปไม่มีใคร เสียงกระซิบเดิมดังขึ้นอีกครั้ง มองไม่เห็นแต่ฉันอยู่ตรงนี้ นัทเริ่มสงสัยรูปถ่ายใบนั้นชายคนที่เขาไม่รู้จักอาจเป็นพ่อที่แม่ไม่เคยเล่า เขาค้นเอกสารเก่าในบ้านพบจดหมายฉบับหนึ่งซองจดหมายสีเหลืองซีดมีชื่อแม่เขาและชายคนนั้น เนื้อหาในจดหมายเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอทิ้งฉันไปฉันจะไม่ยอมไปไหนฉันจะอยู่ที่นี่จนกว่าเธอจะกลับมา นัทมือสั่นเขาหันไปมองรอบห้องรู้สึกถึงสายตาของใครบางคนจับจ้อง เสียงกระซิบใกล้เข้ามา เธอกลับมาแล้วเหรอ เขารีบเดินขึ้นบันไดเสียงฝีเท้าอีกคู่ดังอยู่ข้างหลังทั้งที่ไม่มีใคร ห้องนอนแม่ถูกล็อกจากด้านในทั้งที่เขาอยู่คนเดียว ประตูเปิดออกเองช้าๆภายในห้องเต็มไปด้วยกลิ่นหอมดอกมะลิ บนเตียงมีรอยบุ๋มเหมือนมีใครนอนอยู่ หน้าต่างเปิดกว้างลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกับเสียงกระซิบสุดท้ายที่เย็นเยียบ ฉันอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นแต่มองหาเธอมาตลอด แน่นอนครับผมจะเล่าต่อจากตรงนั้นให้เลย นัทยืนนิ่งร่างกายชายเย็นมือที่ถือจดหมายสั่นเทาดวงตาจ้องไปที่เตียงเก่าๆที่มีรอยบุ๋มเหมือนใครเพิ่งลุกออกไป เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังอยู่ข้างหูเขาทั้งที่ในห้องว่างเปล่า ม่านสีซีดปลิวไหวแต่ไม่มีลมจากภายนอกเข้ามาเลย เขาก้าวถอยหลังช้าๆแต่พื้นไม้ส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดทุกย่างก้าว นัทพยายามรวบรวมสติตัดสินใจเดินออกจากห้องทันใดนั้นเอง แกรก ประตูปิดเองอย่างแรงเหมือนมีใครอยู่ข้างหลัง เขาพยายามดึงลูกบิดมันล็อกจากด้านในอีกครั้งทั้งที่เขาอยู่ในห้องนี้คนเดียว เงาสะท้อนในกระจกตรงมุมห้องเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง จากแค่เงาคนธรรมดากลับกลายเป็นเงาร่างสูงใหญ่ใบหน้าซีดขาวตาลึกโบแต่ยิ้มกว้างจนผิดธรรมชาติ นัทหันขวับไปไม่มีใคร แต่เสียงกระซิบยังคงก้องในหู ฉันอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นแต่ฉันไม่เคยจากไป บรรยากาศในห้องเริ่มเย็นเยือกกลิ่นดอกมะลิแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก นัทตัดสินใจคว้าจดหมายนั้นวิ่งลงบันไดหวังออกจากบ้านให้เร็วที่สุด แต่เมื่อมาถึงหน้าประตูเขาพบว่า บ้านทั้งหลังไม่มีทางออกอีกต่อไป หน้าต่างผนังทุกอย่างเปลี่ยนไปเหมือนบ้านทั้งหลังบิดเบี้ยวกลายเป็นเขาวงกต เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังมาจากทุกทิศทาง เงาคนจำนวนมากเริ่มปรากฏขึ้นบนผนังแต่ไม่มีใครตัวจริงอยู่ตรงนั้น นัทเริ่มเห็นภาพหลอน เห็นแม่ในวัยสาวยืนร้องไห้อยู่ที่มุมห้อง เห็นชายคนนั้นยืนอยู่ด้านหลังเธอดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและเศร้าเสียใจ จู่ๆเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เธอทิ้งฉันไป แต่ลูกของเธอจะไปไหนไม่ได้ นัทเริ่มเข้าใจเขาคือส่วนหนึ่งของบ้านนี้แล้ว บ้านที่เต็มไปด้วยวิญญาณอดีตที่ไม่เคยถูกปล่อยวาง และคำสัญญาที่ไม่มีวันสิ้นสุด ม่านสีซีดไหวเบาๆอีกครั้งพร้อมเสียงกระซิบสุดท้าย เธอหนีได้แต่ลูกของเธอต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป จบตอนแรก อยากให้ผมแต่งต่อเป็นตอนที่สองไหมครับหรือให้สรุปแนวทางทั้งเรื่องให้เลย แผ่นป้ายบอกฉากผี ได้เลยครับผมจะเล่าต่อตรงที่หยุดไว้ นัทพยายามควบคุมลมหายใจเขากวาดสายตามองรอบๆบ้านที่เหมือนเปลี่ยนรูปไปแล้วผนังที่ควรจะตรงกลับบิดเบี้ยวประตูหายไปเหลือเพียงทางเดินแคบๆมืดๆที่ทอดยาวเข้าไปในความมืดมิด เสียงฝีเท้าเบาๆดังตามหลังเขา ตึกตึกตึก นัทหันขวับไปไม่มีใคร แต่เงาดำบางอย่างเลื่อนไหวผ่านสายตาไปอย่างรวดเร็ว เขากำหมัดแน่นตัดสินใจเดินไปข้างหน้าทางเดียวที่มี ยิ่งเดินบ้านกลับยิ่งใหญ่ขึ้นทั้งที่จากภายนอกดูแค่บ้านไม้สองชั้นธรรมดา เขาเดินผ่านห้องหนึ่งเห็นโต๊ะอาหารเก่าๆที่มีจานวางอยู่สองใบราวกับเพิ่งมีคนทานข้าว อาหารในจานยังร้อนอยู่ บนโต๊ะมีรูปถ่ายอีกใบ คราวนี้เป็นรูปครอบครัวครบสามคนพ่อแม่และเด็กชายตัวเล็กๆที่หน้าตาเหมือนนัทไม่มีผิด หัวใจนัทเต้นแรงเขาไม่เคยเห็นรูปนี้มาก่อน หรือเด็กในรูปคือเขาจริงๆเสียงกระซิบว่ามาอีกครั้งจากห้องครัว ลูกต้องอยู่ที่นี่เหมือนเดิม เงาร่างสูงใหญ่ค่อยๆปรากฏที่มุมห้อง ชายใบหน้าซีดตาโบลึกใส่เสื้อเก่าโทรมเปื้อนเลือดเขาคือคนเดียวกับในฝันของนัท พ่อคำพูดนี้หลุดออกมาจากปากนัทโดยไม่รู้ตัว ชายคนนั้นยิ้มช้าๆเดินเข้ามาใกล้มือซีดขาวเอื้อมมาทางนัท เธอหนีไปแต่ลูกหนีไม่ได้ นัทถอยหลังแต่ทุกย่างก้าวเหมือนเหยียบย่ำอยู่ที่เดิมไม่มีทางออก เขาหันไปมองรอบตัวบ้านทั้งหลังกลับเต็มไปด้วยเงาคนมากมายทุกเงาคือวิญญาณที่ติดอยู่ที่นี่ เสียงกระซิบเสียงร้องให้เสียงหัวเราะแหลมสูง ดังก้องไปทั่ว พื้นบ้านเริ่มสั่นรอยร้าวกระจายไปทั่วกำแพงแตกออกเผยให้เห็นโครงกระดูกซ่อนอยู่ในผนัง ลูกต้องอยู่เพื่อชดใช้ชายคนนั้นพูดเสียงเย็นชา นัทเข้าใจทุกอย่าง แม่ทิ้งบ้านนี้ไปเพื่อหนีอดีตหนีผู้ชายคนนี้หนีความลับแต่เขาไม่มีทางหนี เขาหลับตาแน่นกลั้นน้ำตาในใจเสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นใกล้หู ถ้าเธอไม่อยู่ฉันจะอยู่แทน ร่างของนัทเริ่มเบาหวิวสายตาพร่ามัวทุกอย่างค่อยๆมืดลง ก่อนที่เขาจะหมดสติเขาเห็นภาพเงาของตัวเองยืนแทนที่ชายคนนั้นรอยยิ้มเย็นเยียบปรากฏบนใบหน้าของเขาเอง เสียงสุดท้ายที่ได้ยิน ไม่มีใครหนีไปจากบ้านนี้ได้แม้แต่ลูก จบบทที่สอง อยากให้เขียนต่อเป็นบทที่สามไหมครับหรืออยากเปลี่ยนแนวให้เป็นตอนจบแบบอื่น ผีกะโหลก ยินดีครับผมจะเล่าต่อจากตรงนั้นเลย สติของนัทเลือนรางเขารู้สึกเหมือนร่างกายลอยอยู่ในอากาศท่ามกลางความมืดสนิทเสียงกระซิบยังคงวงเวียนอยู่รอบตัว ไม่มีใครหนีจากที่นี่แม้แต่เธอ ทันใดนั้นสายลมเย็นเฉียบก็พัดมาปะทะใบหน้ากลิ่นดอกมะลิแรงขึ้นราวกับมีคนโปรยอยู่รอบตัวเขาค่อยๆลืมตาพบว่าตัวเองยืนอยู่ในห้องนอนเดิม เตียงเก่ารูปถ่ายม่านสีซีดทุกอย่างอยู่ครบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือนัทมองเห็นเงาของตัวเองสะท้อนในกระจก ในขณะที่เขายืนนิ่งเงาในกระจกกลับยิ้มเย็นแล้วยกมือขึ้นช้าๆทั้งที่ตัวจริงไม่ได้ขยับเลย หัวใจนัทเต้นรัวเขาเริ่มเข้าใจว่า ร่างกายเขายังอยู่แต่จิตวิญญาณเริ่มถูกแทนที่โดยบางสิ่ง เธอจะหนีไปไม่ได้ฉันจะอยู่ในตัวเธอเสียงนั้นกระซิบดังขึ้นในหัว จู่ๆมือทั้งสองของเขาเริ่มขยับเองขาเดินไปข้างหน้าโดยไม่ต้องการ เงาในกระจกหัวเราะเบาๆดวงตาซีดขาวจ้องมองเขาไม่กระพริบ นัทพยายามขัดขืนตะโกนในใจ นี่ร่างของฉันนายไม่มีสิทธิ์ แต่เสียงหัวเราะตอบกลับมา นายไม่ใช่เจ้าของร่างนี้ฉันอยู่ที่นี่ก่อนนายเกิดซะอีก ภาพในกระจกเริ่มเผยให้เห็นอดีตที่แท้จริง แม่ของนัทยืนร้องไห้อยู่หน้าศพชายคนหนึ่งที่ผูกคอตายในห้องนี้ เธอหนีออกจากบ้านทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังโดยไม่รู้ว่าชีวิตใหม่จะตามมาด้วยคำสาป แม่ทิ้งฉันแต่ลูกของเธอต้องอยู่แทน เสียงนั้นย้ำชัด นัทรวบรวมพลังสุดท้ายหยิบจดหมายเก่าขึ้นมาขยำจนแน่นจดหมายนั้นคือหลักฐานความเจ็บปวดที่หลอกหลอนบ้านนี้ เขาตะโกนสุดเสียง ถ้าพ่อไม่ยอมไปงั้นผมจะอยู่แต่พ่อต้องปล่อยให้ผมเป็นผม ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนรูปถ่ายแตกกระจาย แสงสว่างจ้าสาดเข้ามากลืนกินความมืดและเงาทั้งหมด ร่างของนัทร่วงลงกับพื้นสติเริ่มกลับมาอีกครั้ง เขาลืมตาขึ้นเงาในกระจกหายไปเสียงกระซิบเงียบลง บ้านทั้งหลังกลับมาสู่ความเงียบสงัดแต่กลิ่นดอกมะลิยังคงอยู่จางๆนัทถอนหายใจหนักเหมือนรอดพ้นจากฝันร้าย แต่เมื่อเขาหันหลังจะเดินออกจากห้อง เสียงกระซิบสุดท้ายก็ดังขึ้นเบาๆชิดข้างหู เราจะเจอกันอีกที่นี่ที่ของนาย ดอกมะลิร่วงหล่นลงบนพื้นทีละดอกทีละดอก จบตอนที่สาม อยากให้เล่าต่อเป็นตอนใหม่หรือให้พลิกเรื่องให้จบแบบหักมุมไปเลยครับ ตาสัญลักษณ์คืนเดือนมืด ยินดีครับผมจะเล่าต่อจากตรงนั้นเลย นัทยืนนิ่งตัวแข็งทื่อเมื่อเสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นข้างหู ดอกมะลิที่ร่วงหล่นบนพื้นดูเหมือนจะไม่หยุดมีมากขึ้นเรื่อยๆจนปกคลุมพื้นห้องเป็นชั้นหนา นัทก้มลงแต่ดอกมะลิมันเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งแต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นบรรยากาศรอบตัวกลับเปลี่ยนไปอีกครั้ง บ้านทั้งหลังมืดสนิท หน้าต่างหายไปประตูไม่มีเหลือ ผนังห้องปิดทึบราวกับเขาถูกขังอยู่ในกล่องเล็กๆกลางห้องปรากฏเงาคนร่างหนึ่งยืนอยู่ใต้แสงสลัวดวงตากลวงโบแต่เรืองแสงซีดจาง ชายคนนั้นคือพ่อของเขา เสียงหัวเราะเบาๆดังสะท้อนทั่วห้อง ฉันบอกแล้วเธอไปไหนไม่ได้บ้านนี้คือเธอ ทันใดนั้นพื้นห้องเริ่มยุบตัวลงผนังแตกออกเผยให้เห็นเงาคนจำนวนมากวิญญาณที่ติดอยู่ที่นี่บางคนไม่มีใบหน้าบางคนมีแต่รอยยิ้มเหี้ยมเกรียม นัทหันไปมองรอบตัวใจเต้นแรงแต่ครั้งนี้เขาไม่วิ่งหนี เขาหยิบจดหมายนั้นขึ้นมาอีกครั้งฉีกซองออกจนหมดเผยให้เห็นรูปภาพเก่าซ่อนอยู่ด้านใน เป็นภาพแม่ของเขาในวัยสาวยืนกอดลูกชายตัวเล็กๆแต่มือของชายอีกคนกลับจับไหล่แม่แน่นใบหน้าชายคนนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าและโกรธแค้น นัทเริ่มเข้าใจ พ่อของเขาไม่เคยจากไปจริงๆวิญญาณของพ่อติดอยู่ที่นี่รอให้ลูกกลับมาเพื่อเติมเต็มคำสาปแห่งบ้านนี้ ถ้าพ่ออยากให้ผมอยู่ผมจะอยู่นัทพูดเสียงหนักแน่นแต่ผมจะไม่เป็นของพ่อบ้านนี้จะไม่ขังผมไว้ สิ้นคำพูดเงาพ่อกรีดร้องอย่างโกรธเกรี้ยว พื้นห้องแตกกระจายร่างของนัทร่วงลงไปในความมืดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ แสงแดดส่องลอดหน้าต่าง บ้านทั้งหลังกลับมาเหมือนเดิมไม่มีเงาไม่มีเสียงกระซิบ นัทลุกขึ้นมองไปรอบๆห้องทุกอย่างเงียบสงบ จดหมายเก่าถูกเผาไหม้ไปแล้วเหลือเพียงขี้เถ้าบางๆบนพื้น เขายิ้มจางๆในใจแม้จะยังไม่รู้ว่าทุกอย่างจบลงจริงหรือไม่ แต่เขารู้คำสาปอาจไม่หายไปง่ายๆแต่เขาไม่ใช่เด็กที่วิ่งหนีอีกต่อไป ขณะกำลังเดินออกจากบ้านเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นอีกครั้งในใจเขาเอง เราจะรอจนกว่าเธอจะกลับมา นัทหยุดช้า ดีครับผมจะเล่าต่อจากตรงที่หยุดไว้ นัทก้าวออกจากบ้านโดยไม่หันหลังกลับทิ้งกลิ่นดอกมะลิและเสียงกระซิบไว้ข้างหลังแต่ลึกๆเขารู้ทุกอย่างยังไม่จบ หลายเดือนผ่านไปนัทเริ่มใช้ชีวิตตามปกติแต่ทุกคืนก่อนหลับเขามักจะฝันซ้ำๆฝันถึงบ้านหลังนั้นฝันเห็นพ่อยืนอยู่ในมุมมืดและกลิ่นดอกมะลิที่โชยมาไม่รู้จบ วันหนึ่งนัทได้รับโทรศัพท์จากญาติคนหนึ่งเสียงปลายสายตื่นตระหนก นัทบ้านเก่าของแม่ไฟไหม้เมื่อคืน หัวใจนัทเต้นแรงเขาถามเสียงสั่น มีใครอยู่ในนั้น ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเบาๆไม่มีใครแต่คนในหมู่บ้านเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าต่างชั้นสอง นัทนิ่งไปเด็กคนนั้นคงไม่ใช่ใครอื่นนอกจากตัวเขาเองในเงาอดีตหรือบางสิ่งที่ยังคงอยู่ในบ้านนั้น เขาตัดสินใจกลับไปที่บ้านอีกครั้งแม้จะรู้ว่าอันตรายแต่เขาเชื่อถ้าไม่เผชิญหน้าทุกอย่างจะไม่มีวันจบ เมื่อไปถึงบ้านไม้ทั้งหลังถูกไฟไม่เหลือเพียงซาก แต่ที่น่าประหลาดคือห้องนอนชั้นสองแทบไม่ได้รับความเสียหายเตียงเก่าๆรูปถ่ายยังอยู่ครบและที่พื้นเต็มไปด้วยดอกมะลิสดใหม่ปกคลุม นัทเดินเข้าไปกลางห้องเสียงกระซิบที่คิดว่าจะหายไปกลับชัดเจนกว่าเดิม เธอกลับมาแล้วที่ของเธอ เงาในกระจกเริ่มก่อตัวอีกครั้งใบหน้าพ่อของเขาปรากฏรอยยิ้มจางๆแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า บ้านนี้ต้องการเจ้าของลูกจะหนีไปไม่ได้ คราวนี้นัทไม่หวาดกลัวอีกต่อไปเขายืนมองตรงไปที่เงานั้น ผมจะเป็นเจ้าของบ้านนี้แต่จะไม่มีคำสาปไม่มีใครต้องติดอยู่ที่นี่อีก พ่อของเขานิ่งไปชั่วครู่ก่อนเงานั้นจะค่อยๆจางหาย เสียงกระซิบสุดท้ายดังก้องในห้อง ถ้าเธอเลือกทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแต่นี่จะเป็นบ้านของเธอตลอดกาล นัทพยักหน้ากลิ่นดอกมะลิค่อยๆจางไป จากวันนี้เขาไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไปเขาคือเจ้าของบ้านหลังนี้เจ้าของอดีตและผู้ลบคำสาปด้วยตัวเอง แต่ทุกคืนเมื่อดวงจันทร์เต็มดวง เงาของพ่อยังคงยืนอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปรอคอยใครสักคนที่จะกลับมา จบบริบูรณ์จริง ถ้าอยากให้ผมแต่งภาคต่อหรือเปลี่ยนแนวให้เข้มข้นกว่าเดิมบอกได้เลยนะครับ พระจันทร์ข้างขึ้นอ่อนอนขึ้นหนึ่งถึงเจ็ดค่ำผี ดีครับมาต่อจากตรงที่หยุดเลย หลายเดือนหลังจากเหตุการณ์นั้นนัทใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเก่าที่ซ่อมแซมใหม่เขาทำทุกอย่างให้ดูเหมือนบ้านธรรมดาไม่มีร่องรอยคำสาปไม่มีเงาไม่มีเสียงกระซิบแต่ลึกลงไปเขารู้ดีว่าความเงียบสงบนี้ไม่ใช่จุดจบ คือหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่ตรงระเบียงบ้านกลิ่นดอกมะลิแผ่วเบาก็โชยมาจากที่ไหนสักแห่งทั้งที่ในบ้านไม่มีใครปลูกดอกไม้ชนิดนี้เลย นัทลุกขึ้นมองไปรอบๆอากาศเย็นเฉียบอย่างผิดปกติ เงาของต้นไม้โยกไหวไปมาราวกับมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในความมืด จากนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากชั้นสอง ตึกตึกตึก นัทขมวดคิ้วแน่นบ้านทั้งหลังควรมีแค่เขาคนเดียวเขาคว้าไฟฉายเดินขึ้นไป ห้องนอนชั้นสองเงียบกริบประตูปิดสนิท เมื่อเปิดประตูเข้าไปทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ที่กลางห้อง ดอกมะลิได้วางเรียงเป็นรูปหัวใจบนพื้น และตรงกลางหัวใจนั้นมีจดหมายเก่าฉบับใหม่วางอยู่ เขาหยิบขึ้นมาอ่านข้อความสั้นๆที่เขียนด้วยลายมือคุ้นตา ยินดีต้อนรับกลับบ้านลูก เลือดในกายเย็นวาบนัทหันขวับไปที่กระจกเงาบานใหญ่ ครั้งนี้ในกระจกไม่มีเงาเขาเองแต่เป็นเงาของพ่อยืนอยู่ด้านหลังเขาใบหน้ายิ้มจางๆแต่ดวงตาว่างเปล่าเย็นชา พ่อค่อยๆพูดโดยไม่ขยับปากจริง บ้านนี้ยังต้องการใครบางคนลูกจะไปไหนไม่ได้คำสาปไม่เคยจบ ก่อนที่เขาจะพูดหรือขยับตัวทันเงาในกระจกก็ทะลุออกมาคว้าร่างเขาอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างหมุนคว้างรอบตัวมืดสนิทอีกครั้ง เมื่อรู้สึกตัวอีกทีนัทพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางห้องนอนหลังเดิมทุกอย่างเหมือนย้อนเวลากลับไปวันแรกที่เขาก้าวเข้ามา รูปถ่ายเดิมม่านสีซี่เตียงเก่าๆและเสียงกระซิบที่เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงนั้นไม่ใช่แค่ของพ่อ เสียงของแม่เสียงเด็กๆและเสียงหัวเราะเศร้าของวิญญาณหลายดวงรวมกันดังขึ้นพร้อมกัน ไม่มีใครหนีจากบ้านนี้ได้แม้แต่เธอ รอบตัวเขาเต็มไปด้วยเงาวิญญาณ เขาคือส่วนหนึ่งของบ้านนี้ไปแล้วและไม่มีวันหลุดพ้น บ้านนี้คือกับดักของคำสาป ทุกคนที่เข้ามาไม่มีใครออกไปได้จริง จบบริบูรณ์แบบหลอนลึก ถ้าอยากให้ผมต่อเป็นภาคสองหรือเล่าในมุมตัวละครใหม่บอกได้เลยนะครับ อยากหลอนแบบไหนจัดให้เต็มที่ พีพระจันทร์ข้างขึ้นอ่อนๆขึ้นหนึ่งถึงเจ็ดค่ำครับมาต่อจากจุดนั้นเลย นัทก้าวเข้าไปในบ้านช้าๆสายตาจับจ้องไปที่แม่ซึ่งนั่งนิ่งเหมือนถูกสะกดร่างของแม่ซีดเผือดเหมือนไม่มีชีวิตแต่ดวงตายังลืมอยู่ว่างเปล่าและไร้สติ ด้านหลังแม่เงาของพ่อยังคงยืนอยู่ใบหน้าของพ่อบิดเบี้ยวแฝงด้วยความเศร้าและโกรธในเวลาเดียวกัน เสียงกระซิบรอบบ้านเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเธอกลับมาแล้วทุกอย่างจะเริ่มใหม่บ้านนี้จะสมบูรณ์อีกครั้ง พื้นห้องเริ่มสั่นเสียงไม้แตกร้าวดังลั่นราวกับบ้านทั้งหลังจะถล่ม นัทสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดเสียงแน่วแน่ พ่อพอได้แล้วผมรู้แล้วว่าพ่อยังอยู่พ่อไม่ต้องขังแม่ไว้พ่อไม่ต้องขังผมไว้ เงาพ่อหัวเราะเบาๆเสียงเย็นเยือกดังไปทั่ว ไม่ใช่พ่อที่ขังแต่คำสาปของบ้านนี้ต่างหากที่ไม่ปล่อยเราไป นัทมองไปรอบๆวิญญาณดวงอื่นๆเริ่มปรากฏขึ้นตามมุมห้องบางคนไม่มีหน้าบางคนมีแต่รอยแผลเต็มตัว ทั้งหมดเคยเป็นเหยื่อของบ้านหลังนี้คนที่เข้ามาแล้วไม่เคยออกไป แสงไฟในบ้านริบหรี่ลงกลิ่นดอกมะลิแรงขึ้นจนหน้าขนลุก นัทเดินไปหาแม่ยื่นมือไปสัมผัสตัวแม่ใจเต้นแรงมือเย็นเฉียบแต่แม่ยังมีลมหายใจจางๆทันใดนั้นกระจกบานใหญ่ริมผนังเผยให้เห็นภาพบ้านในอดีต วันนั้นแม่ยังสาวพ่อยังมีชีวิตทั้งคู่ยืนเถียงกันหน้าบ้าน พ่อโกรธแค้นแม่อุ้มลูกคือนัทตอนเด็กออกไปจากบ้านทิ้งพ่อไว้กับคำสาปที่ไม่มีวันจบ พ่อมองนัทน้ำตาไหลช้าๆถ้าเธอไม่กลับมาคำสาปนี้จะอยู่กับคนอื่นกับลูกกับแม่ไม่มีใครหลุดพ้น นัทเริ่มเข้าใจสิ่งที่ผูกมัดวิญญาณพ่อไม่ใช่แค่ความแค้นแต่คือคำสาปโบราณที่ฝังรากในบ้านหลังนี้ เขาต้องหาทางปลดปล่อยไม่ใช่แค่หนี เขามองไปที่ดอกมะลิที่ปกคลุมพื้นบ้าน ดอกไม้ชนิดนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความเศร้าแต่คือกุญแจที่ผูกคำสาป นัทรวบรวมดอกมะลิในมือจุดไฟเผาโดยใช้ไฟแช็ก เปลวไฟสีฟ้าพุ่งสูงขึ้นกลิ่นดอกมะลิเปลี่ยนเป็นกลิ่นไม่คละคลุ้ง วิญญาณรอบบ้านเริ่มกรีดร้องเงาของพ่อสั่นไหว พ่อมองนัทยิ้มจางๆก่อนที่ร่างจะเริ่มสลายไปพร้อมกับเสียงกระซิบ ขอบใจลูกขอบใจที่ปลดปล่อยพ่อ เสียงสุดท้ายดังขึ้นพร้อมกับเงาของพ่อและวิญญาณทั้งหมดที่ค่อยๆจางหายไป บ้านทั้งหลังหยุดสั่นแสงไฟกลับคืนมาอีกครั้ง แม่ของนัทฟื้นขึ้นมาดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ทั้งคู่กอดกันแน่นครั้งนี้ไม่มีเงาไม่มีเสียงกระซิบอีกต่อไป บ้านหลังนั้นเงียบสงบในที่สุดแต่นัทรู้ดีแม้ทุกอย่างจะจบลง แต่บางอย่างอาจยังซ่อนอยู่รอวันที่ใครบางคนจะกลับมา จบบริบูรณ์จริงแต่ทิ้งปมเงาลึก ถ้าอยากต่อเป็นแนวภาคสองเปิดปมใหม่หรือเปลี่ยนแนวให้สืบสวนหรือผีดิบก็ได้นะครับ บอกได้เลยคุณอยากให้เนื้อเรื่องไปทางไหนต่อ ผีส่องแสงแวววาว ยอดเยี่ยมครับมาต่อจากตรงนั้นเลย หลายปีผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ในบ้านเก่านัทกับแม่ใช้ชีวิตอย่างสงบทุกอย่างดูเหมือนจบลงจริงๆแต่ลึกๆแล้วนัทรู้สึกได้ว่าเงามืดยังไม่จากไปเสียทีเดียว จนกระทั่งคืนหนึ่ง นัทได้รับพัสดุปริศนาส่งมาถึงหน้าบ้านไม่มีชื่อผู้ส่งไม่มีเบอร์โทรศัพท์มีแค่กล่องไม้เก่าๆและกลิ่นดอกมะลิอ่อนๆโชยออกมา หัวใจของเขาเต้นแรงทันที มือสั่นเล็กน้อยเมื่อเปิดกล่องออกข้างในมีเพียงกุญแจบ้านหลังเก่ากับจดหมายสั้นๆเขียนด้วยลายมือที่เขาคุ้นตาอย่างดี ข้อความในจดหมายนั้นอ่านว่า คำสาปไม่จบมันแค่เปลี่ยนที่ซ่อนและตอนนี้ถึงเวลาที่เจ้าของที่แท้จริงต้องกลับมาอีกครั้ง ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้นนัทหยิบสายอย่างระแวง ปลายสายไม่มีใครพูดแต่มีเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนลมหายใจคำเดิมที่เขาไม่มีวันลืม ยินดีต้อนรับกลับบ้าน นัทวางสายทันทีใจเต้นรัวความทรงจำเก่าๆหวนกลับมา เขาเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปนอกบ้าน ใต้แสงจันทร์ใกล้ออกไปตรงริมป่าเขาเห็นบ้านไม้เก่าหลังนั้น ทั้งที่มันควรจะถูกรื้อถอนไปแล้วตั้งแต่หลายปีก่อน แต่มันยังอยู่เหมือนเดิม ไฟในบ้านส่องวูบวาบเงาคนเดินผ่านหน้าต่างชั้นสองดอกมะลิโชยกลิ่นแรงขึ้นเรื่อยๆแม่ของเขาเดินมาหยุดอยู่ข้างๆสีหน้าซีดเผือด แม่พูดเสียงเบาดวงตาสั่นระริก ลูกบ้านนั้นมันกลับมาแล้ว นัทกำกุญแจในมือแน่นรู้ทันทีว่านี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของคำสาป เขาต้องกลับไปไม่ใช่เพื่อหลบหนีแต่เพื่อยุติทุกอย่างให้สิ้นซาก ครั้งนี้คำสาปไม่ได้จบลงแค่ที่บ้านหลังเก่าแต่มันเริ่มแผ่ขยายเข้ามาในชีวิตจริง ไม่ว่าจะหลบหนียังไงบ้านนั้นก็ตามมาหาเขาจนได้ เงาของอดีตยังตามล่า กลิ่นดอกมะลิคือสัญญาณเตือน และบ้านนั้นคือจุดจบหรือไม่เขาจะเป็นคนกำหนดเอง เปิดฉากภาคสองเต็มรูปแบบความลับบ้านคำสาปตอนบ้านไม่มีวันตาย ถ้าอยากให้ผมแต่งภาคสองต่อแบบเต็มๆหรือเพิ่มฉากหลอนฉากลุ้นระทึกบอกผมได้เลยครับ คุณอยากให้เนื้อเรื่องเข้มข้นขึ้นไปอีกระดับไหม พระจันทร์ข้างขึ้นอ่อนๆขึ้นหนึ่งถึงเจ็ดค่ำผีเปลวไฟ ได้เลยครับนี่คือตอนจบที่สมบูรณ์และสง่างามของเรื่องนี้ ตอนจบปลดปล่อยสุดท้าย นัทยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่าท่ามกลางแสงจันทร์ร่างของเขาเต็มไปด้วยรอยแผลจากอดีตและบทเรียนมากมายกุญแจบ้านในมือยังคงเย็นเฉียบและกลิ่นดอกมะลิยังโชยมาเป็นระยะราวกับเตือนว่าคำสาปยังไม่หมดไป ครั้งนี้เขาไม่ได้มาเพียงลำพังแม่ของเขายืนอยู่ข้างๆพร้อมกับตะเกียงเก่าที่ครั้งหนึ่งเป็นของปู่ซึ่งมีตำนานเล่าว่าสามารถส่องทางไปสู่การปลดปล่อย ทั้งคู่เดินเข้าบ้านประตูเปิดออกอย่างสงบไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีเงาหลอกหลอน ภายในบ้านเงียบผิดปกติแค่เงียบจนเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง กลางห้องโถงมีภาพครอบครัวเก่าแขวนอยู่ รูปนั้นมีพ่อแม่และนัทตอนเด็กดวงตาของพ่อในภาพอ่อนโยนกว่าที่นัทเคยจำได้ แม่เดินไปหยุดหน้ารูปนั้นน้ำตาคลอเธอพูดเสียงสั่น เราทุกคนล้วนถูกคำสาปนี้เล่นงานแต่พอเถอะนะเราต่างเหนื่อยกันมาพอแล้ว ทันใดนั้นเงาของพ่อปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เงาดำมืดไม่ใช่วิญญาณที่เต็มไปด้วยความโกรธแต่เป็นภาพของพ่อในวันที่ยังมีชีวิตรอยยิ้มอบอุ่นเหมือนเดิม พ่อมองแม่และนัท เสียงพ่อแผ่วเบาแต่มั่นคง ขอบใจที่พากันกลับมาที่ไม่ทิ้งกันคำสาปจบแล้วจริงๆในมือของพ่อมีดอกมะลิขาวบริสุทธิ์เขายื่นให้แม่กับนัท เมื่อทั้งคู่รับไว้ดอกมะลิค่อยๆเปลี่ยนเป็นผงแสงสีทองกระจายไปทั่วห้อง บ้านทั้งหลังเริ่มสั่นแต่ไม่ใช่ด้วยพลังมืดแต่เป็นการล่มสลายของคำสาปเก่า ผนังไม้เริ่มแตกออกแสงแดดยามเช้าส่องทะลุเข้ามา กลิ่นดอกมะลิหายไปเหลือเพียงกลิ่นดินและธรรมชาติ เงาของพ่อเลือนหายไปพร้อมกับแสงสุดท้าย บ้านไม้หลังนั้นค่อยๆทรุดตัวลงจนเหลือเพียงซากไม้เก่าและความทรงจำแม่กับนัทจับมือกันแน่นต่างคนต่างมีน้ำตาแต่ครั้งนี้คือน้ำตาแห่งการหลุดพ้น เสียงกระซิบที่เคยหลอกหลอนเงียบลงตลอดกาล ดอกมะลิที่เคยเป็นเครื่องเตือนกลายเป็นแค่ดอกไม้ธรรมดา ทั้งสองเดินจากบ้านหลังนั้นโดยไม่ต้องหันกลับไปอีก ครั้งนี้ไม่มีใครต้องกลับมา เพราะคำสาปได้ถูกปลดปล่อยไปพร้อมกับสายลม จบบริบูรณ์ เรื่องราวของคำสาปสิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ บ้านที่ไม่มีวันตายกลายเป็นอดีตที่สงบแล้ว หากคุณอยากให้มีเซอร์นอฟหรือภาคแยกในจักรวาลนี้ก็บอกผมได้นะครับ ผีส่องแสงแวววาว